แข่งชนคานกับมอสไอพีใครแพ้ดันพื้นสิบครั้ง ต้อนรับทหารใหม่ มึงโดนแน่
<laughs> ไม่แพ้หรอกไม่โดนหรอก
ใครเชียร์มอสไอพีกดหนึ่งเชียร์เซียนดริ้งกดสองอ่า
เออ ต้องเชียร์ผมแล้วแหละ
ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะ ไป ผมให้คุณก่อนเลย
คนละกี่ลูก
แข่ง
โดนไหมวะ
แข่งคนละสามลูก ใครโดนมากที่สุดคนนั้นชนะ
โดนไหมวะ มา
ลูกที่หนึ่ง
ลูกแรกครับผม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลูกแรกครับผม อ่ะเดี๋ยวลูกสองเราลูกสองไม่รู้จะโดนไหมอาจจะฟุก เฮ้ยโดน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 ลูกสาม
เฮ้ย พี่มอสไอพีแม่งฟุกเปล่าวะสองลูก พลาดลูกหนึ่ง เพ่มอสไอพีเปล่าวะ มาลูกแรก ลูกแรกผ่านไป ลูกที่สอง
เฮ้ยนะตอนนี้ก็เสมออ่ะ
เสมอแล้วปิดประตูแพ้แล้ว ลูกสุดท้ายครับ โอ้ย เรามีลูกชิงนะลูกชิงลูกสุดท้ายเลย โดนไม่โดนคือเสมอ โอเค
อ่ะรอดู
อ่า เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวจะเสมอหรือชนะ ว้าว เสมอเฉยอ่ะ
อ่ะถือว่าเสมอครับผม
ถือว่าเสมอนะ
เราดูคลิปแก้ อีพีต่อไป
เออ เราเลยคลิปแก่ อี พี ต่อไปไป